ร้อยตรีสมศักดิ์โก ชาวบ้านชุมชนวัดหลวง12ที่ผมมานี่ผมไม่ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษ กับกรรมการชุมชนวัดหลวง12แต่ผมมาเพื่อสอบถาม รายละเอียดเกี่ยวกับการดำเนินการ และการปฏิบัติ ของกรรมการชุมชนวัดหลวง12ขอให้ อธิบายรายละเอียดในการปฏิบัติที่ผ่านมา ให้พวกชาวบ้านวัดหลวง12ทราบตามที่พวกผม ยังไม่เข้าใจและยังข้องใจอยู่หลายประการ ครับ มีอะไรไหมครับ
ก็ประเด็น การข้องใจประเด็นอะไรไง
ประเด็นที่ข้องใจคือหนึ่งมันมีอยู่16หัวข้อครับ16หัวข้อข้อหนึ่งคือ หนึ่งหลักฐานการจัดตั้งออมทรัพย์ เจ้าคำผง และทะเบียนการจัดตั้ง
เดี๋ยวป้าถอดได้ไหมหมองบางหน้าตามันไม่เห็นเลย รบกวนนะครับป้าแป๊บนึง
ครับข้อที่ผมต้องการให้
ครับคือความต้องการของเรา
กรรมการ อธิบาย รายละเอียดที่พวกผม มีความสงสัยในการปฏิบัติตัวของท่าน
ครับ ครับ
การทำงานของท่าน คือหนึ่งหลักฐานการจัดตั้ง สหกรณ์ออมทรัพย์ เจ้าคำผง เจ้าของทุนในการจัดตั้ง ปัจจุบันมียอดคงเหลือจำนวนเท่าใด
ครับ
กรรมการท่านใดเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้ สอง สถานที่ทำการ เจ้าคำผง ที่ทำการเจ้าคำผงตั้งอยู่บริเวณใดในชุมชนวัดหลวงพวกกับผมไม่เคยปรากฏเห็นมาก่อนครับผม 3กรรมการ หรือเจ้าหน้าที่